สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง PICHA FAMILY CHANNEL กันนะคะ
ถ้าจะใส่กล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะดีนะสูงหน่อย
นะครับ
คุณขายาว
เราจะสองตอนสามคันใช่ไหม
ใช่ เอาเอาอีกคันหนึ่งค่ะ
สามคัน
อะไรก็ได้
คันละกี่บาทครับ
คันละแปดสิบครับ เวลาผมปล่อยนะไม่เป็นไร
วันที่สิบเก้า เก้า ป้าได้บัตรแล้วนะคะ นี่นะคะ
ได้บัตรแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาผู้ใหญ่กี่คน
ผู้ใหญ่ สี่
ผู้ใหญ่สี่
เด็กสาม
เด็กสามผู้ใหญ่ยี่สิบ
นี่เรากำลังจะเดินทางไปที่
ก็เข้าอุทยาน
ก็เข้าอุทยานไปก่อนนะคะแล้ว ตอนนี้แผนที่อยู่กับใครคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแสงยามเช้านะคะแสงยามเช้า ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีเจดีย์วัดเมืองเก่าต่างๆ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาหมดเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่เนินปราสาทค่ะ เมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มาจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเนินปราสาทเป็นยังไง
มุมมุมรอบๆของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ เห็นไหมคะ
มาพี่ลิน
แล้วเราขอถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเรามารีวิว อ่า ตอนนี้เรากำลังจะมาที่ไหนกันคะมามา
เห็นไหมเลยยังไม่ได้ทาแป้งให้น้องพลอยเลย เอ่อเรามาที่วัดมหาธาตุนะคะ
นี่ไงคะมาวัดมหาธาตุนะคะ
พี่ชามาทางนี้ไหนลูก เราจะพามาดูประวัติของวัดมหาธาตุนะคะ ซึ่งในนี้ก็บอกว่าวัดมหาธาตุนะคะ เป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดนะคะ บอกว่าเหมือนดังวัดหลวงประจำราชธานีสุโขทัยนะคะ แล้วก็มีเจดีย์อยู่จำนวนมากถึง สองร้อย องค์
เยอะมากๆเลยนะคะ
อ่า อันนี้ได้รับอิทธิพลของศิลปะพุกามหริภุญชัยล้านนานะคะ แล้วก็บอกอีกว่ารอบๆเจดีย์มีประธานเอ่อรอบๆเจดีย์ประธานนะคะ มีปูนปั้นรูปพระสาวกในท่าอัญชุลีเดินประทักษิณศีลโดยรอบพระมหาธาตุนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดมหาธาตุกันนะคะ
ค่ะ
อยู่รถ เข้าไปกันเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็เป็นประมาณนี้นะคะ เย็นอะเย็นมากสดชื่น ใช่ เย็นสดชื่นมากเลยนะคะ ถ้ามาตอนเช้านี่จะเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุด
โอ้ยเย็นจัง อากาศเย็นๆนะคะ
อุ๊ย อันนี้นกอะไรอะไรอะคะ อันนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะหาพระประธานอ๋อพระประธานอยู่ทางฝั่งโน้นนะคะ
เราไปหา เราไป ดูกันเลยค่ะ ขึ้นไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ระวังนะคะ ระวังนะคะชันค่ะ
ตอนลงเนี่ยแหละค่ะหวาดเสียว
เอาไว้ สิ้นสุดทางเดินแล้ว ตามมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่วัด เอ๊ะ วัดอะไรคะ
วัดศรีสวายค่ะ
อ๋อ พวกเรารู้ไหมว่าวัดศรีสวายเนี่ย ครั้งหนึ่งนะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เอ๊ะ รัชกาลที่เท่าไหร่นะคะ
หกค่ะ
หก อ๋อ เคยเสด็จมาที่นี่ด้วยนะคะ หนูเห็น รูปแบบพระปรางที่อยู่ด้านหน้านะคะ
เห็นสิคะ
รู้ไหมว่า ที่นี่มีทับหลังนารายณ์ด้วยนะ แต่จะอยู่ตรงไหนเอ่ย
เหรอคะ
ปิดไหม
ปิดแมส
เราต้อง save ตัวเองหน่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่นกพิราบเยอะนะคะ ในถ้ำเนี่ยจะมี ตรงนั้นที่เขาเขียนไว้จะมีเทวรูปแล้วก็ศิวลึงนะคะ แต่เราคงไม่ไม่เข้าไปอะค่ะมืดนะคะ น่ากลัวเลยค่ะไหนเขาเขียนไว้ตรงไหน
หนูมีแผนที่อยู่ดูไหม
ดูเดี๋ยว
ทำไมอย่างนี้มันต้องเป็นนางแบบไม่ใช่เหรอ
ค่าบริการ
คนละยี่สิบบาทไทยคนละยี่สิบบาท
คน เด็ก
เด็กไม่เสีย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดศรีชุมค่ะ
เอ๊ะอยู่ทางทิศไหนของอุทยานประวัติศาสตร์คะลูก
อยู่ทางทิศเหนือค่ะ
อืม
อยู่ทางทิศเหนือของข้างนอกของกำแพงเมืองสุโขทัยใช่ค่ะ
ได้
ตรงไหนที่เป็นพระพูดได้คะ
ตรงนี้แหละลูก เนี่ยพระที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ
ไม่พูดได้ไง
อ่า นี่นี่ไงคะด้านหน้า เห็นไหมลูกสาธุซะ
อาสาธุค่ะ
อ่าสาธุค่ะ
เราเคยเห็นภาพนี้ในภาพยนตร์เรื่องไหนครับ
ในภาพยนตร์เรื่องไหนจำได้ไหมลูก
เรื่อง พระนเรศวรมหาราช
ส่วนมหาราช ใช่เรื่องพระนเรศวรมหา
ตอนตอนไหนใครจำได้บ้างว่าตอนที่พระนเรศวรท่านมาทำอะไร
ตอนที่ท่านจะออกรบ ใช่
ออกรบแล้วยังไงต่อ
ตอนที่จะยกทัพไปตีหัวเมืองฝ่ายเหนือไง
อ้าวทีนี้เราไปตามดูว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยเขาถ่ายทำตรงไหนเนาะ
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ไปแล้ว ตรงนั้นคืออะไร
คือไม่มีเพลงลูกนั่นๆดอกดอกดอก
อยากได้นะคะ
ดอกเอื้องสาว
ลองใส่ดูได้นะไม่เคยก็ไม่เป็นไรค่ะ
จบคลิปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ร่วง
คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ยังไม่ได้เจียระไนค่ะจะเป็นได้แต่